สำหรับ iPhone Mirroring นะครับ เรามาดูในส่วนของการสั่งจากตัวแอป Mirroring นะครับ เพื่อที่จะปิดเปิดบลูทูธของมือถือของเรานะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกลับได้นะครับ หลังจากที่เราปิดสัญญาณบลูทูธหรือว่า Wi-Fi ของ iPhone Mirroring แล้วนะครับ ดังนั้นเราต้องไปเปิดในมือถือใหม่นะครับ ตัวอย่างเราทำให้ดูนะครับ มี Wi-Fi Bluetooth นะครับที่สามารถทำได้ปิดเครื่องนั้นไม่สามารถทำได้ เพราะว่าในส่วนของตัว shortcut ต้องมีการยืนยัน 2 ขั้นตอนนะครับเพื่อป้องกันความผิดพลาด แต่ว่าตัว Bluetooth ตัวนี้ปิดได้เลยนะครับ เมื่อปิดแล้วเราจะตัดการเชื่อมต่อในส่วนของการทำงานนะครับ โดยเฉพาะการปิด Wi-Fi นะครับ เพื่อนๆลองดูจะค้างอยู่ลักษณะนี้เนื่องจากตัดการเชื่อมต่อระหว่าง iPhone กับ Macbook นะครับ ในส่วนของแอป Mirroring นะครับ ดังนั้นเราสั่งงานตัดการเชื่อมต่อปิด Wi-Fi ได้ปิด Bluetooth ได้ แต่ว่าเราจะกลับมาเชื่อมต่ออีกไม่ได้นะครับ หรือว่าจะสั่งผ่าน Mirroring ให้เปิด Wi-Fi ไม่ได้ เปิด Bluetooth ไม่ได้นะครับ ใช้สั่งงานสำหรับการปิดอย่างเดียวนะครับ ข้อดีจุดนี้ก็คือหากเราไม่ได้ใช้งานมือถืออยู่นะครับ แล้วก็เป็นแอป Mirroring อยู่ก็สั่งงานปิด Wi-Fi ได้เลยนะครับสำหรับคนใช้ในส่วนของ cellular ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ แต่หลายคนอาจจะมองว่าถ้าเราไปในตั้งค่า ก็ทำได้เช่นเดียวกันนอกเหนือจาก shortcut นะครับ แต่ว่าเมื่อเราตัดสัญญาณนะก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อได้ครับ ต้องทำการเชื่อมต่อหรือเปิด Wi-Fi Bluetooth ในมือถือใหม่อีกครั้ง แล้วก็ทำการเชื่อมต่อแอป Mirroring ในส่วนของมือถือก่อนนะครับ นี่ครับก็เป็นตัวอย่างการใช้งานนะครับ เรามาแนะนำตัวนี้ยังเป็น Public Beta นะครับ อาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถือว่าใช้งานได้โอเคมากเลยนะสำหรับเราสำหรับ iPhone Mirroring ใน Macbook นะครับ เพื่อนๆลองใช้กันดูสำหรับคนต้องการใช้ตัว Public Beta นะครับ ตอนนี้ติดตั้งได้แล้ว ส่วนใครรอตัวเต็มนะครับ ก็น่าจะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจ แล้วก็มีความเสถียรรวมถึงความสามารถที่น่าสนใจมากกว่านี้ในอนาคตนะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้กันดูนะ